Hola สวัสดีค่ะทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นบรรยากาศไปนะคะ ผู้คนเยอะแยะมากมายเลยที่นี่คือสนามกีฬา Santiago Bernabéu นั่นเองนะคะ เพราะว่าวันนี้เขามีแมตช์การแข่งขันนะคะ เป็นการแข่งขันลาลีกาสเปนนะคะ ก็คือเป็นลีกของสเปนนั่นเอง ซึ่งวันนี้นะคะเป็นแมตช์ระหว่างทีมเรอัลมาดริดแล้วก็ทีมลาสปาลมัสนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะตอนที่เรากำลังถ่ายทำนะคะ ก่อนจะเริ่มการแข่งขัน ตอนนี้สกอร์นะคะ เท่าที่รู้ข่าวมาก็คือตอนนี้บาร์เซโลนาแล้วก็จิโรนานะคะนำอยู่ส่วนเรอัลมาดริดเป็นอันดับ สาม แต่ว่าถ้าวันนี้เรอัลมาดริดชนะนะคะ ก็อาจจะได้แซงขึ้นนำหน้า และบอกตรงนะคะว่านี่เป็นครั้งแรกของเรานะคะ ที่จะได้เข้าไปชมสนามใหม่นะคะ สนามนะคะที่ทุกคนเห็นนี่ยังไม่เสร็จดีนะคะ จะเสร็จประมาณเดือนธันวาคม แต่ว่าเขาก็ยังมีการแข่งขันอยู่เรื่อยๆนะซึ่งเราสองคนจะพาเดินชมบรรยากาศด้านนอกก่อนนะคะ ว่ามีความคึกคักมากน้อยขนาดไหน และหลังจากนั้นจะพาไปชมแมตช์การแข่งขันข้างในนะคะ ตามเราสองคนไปชมบรรยากาศเดี๋ยวนี้กันเลยค่ะ ทุกคนดูบรรยากาศนะคะ คนเยอะแยะมากมายเลย ทุกคนมาชมแมตช์นี้กันทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ เอาตรงๆนะเราก็ไม่เคยมาสนามใหม่เนาะ ตอนนี้เขายังสร้างใกล้จะเสร็จแล้ว แล้วตรงนี้ก็จะเป็นจอด้วยนะคะ ทุกคนสังเกตไหมมีจอด้วยเห็นไหมนี่ มีโลโก้มีจอ สวยงามมาก โครงสร้างตรงนี้เริ่มเสร็จแล้วนะจ๊ะ สวยมากทุกคนดูยิ่งใหญ่ นี่ทุกคนมีตำรวจมาด้วยนะ เท่มาก มีร้านขายของด้วย ก็หลักใหญ่ ๆ ก็จะเป็นธงเนาะ แล้วก็มีผ้าพันคอ ก็ธงแล้วก็ผ้าพันคอก็แล้วแต่ทีมนะว่าใครชอบทีมไหน แล้วก็มีซุ้มขายพวกขนมขบเคี้ยวนะคะ ก็สามารถซื้อเข้าไปกินเข้าข้างในได้เนาะ นี่ก็จะมีหลายอย่างเลย แล้วก็นี่ก็เหมือนกันนะ มีธง มีถุง มีเสื้อด้วยนี่เห็นไหมมีเสื้อด้วย เสื้อตัวหนึ่งก็สามสิบยูโรสี่สิบห้ายูโร ไม่แน่ใจนะว่าของแท้ไหม เพราะว่ามันถูกกว่าที่ช็อป official นะคะทุกคน เราไม่เคยมีของผ้าพันคอของเรอัลมาดริดเลยนะ เราสมควรจะซื้อไหม ไปงานของเรอัลมาดริดบ่อยนะ แต่ไม่เคยซื้อเลยทุกคน
¿Cuál quieres?
อ่า
¿Quieres una?
จี้
Ah,
ทุกคนพี่เปให้ซื้อ อันหนึ่งนะจ๊ะ
elige la que quieras.
พี่เปให้ซื้อผ้าพันคอผืนหนึ่งเอาไว้เชียร์นะ เอาสีอะไรอ่ะ สีชมพูดีไหมทุกคน เอาสีชมพูมันก็จะเด่นไปเนอะทุกคนเนี่ย มันดูไม่สวยเนาะ สีนี้สวยไหมทุกคน เราได้เป็นเจ้าของแล้วนะคะ ผืนหนึ่งไม่เคยมีนะคะ ไปงานของเรอัลมาดริดหลายงานไม่เคยซื้อ วันนี้ได้ซื้อครั้งแรกแล้วนะคะ เราก็จะกลมกลืน สวยไหม
ไม่สวย
<laughs> ตอนนี้ก็เราก็พาชมบรรยากาศข้างนอกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันอีกนิดนะว่าเอ้ย มันเข้าประตูไหนยังไงนะ เพราะเราไม่รู้ว่าเข้าประตูไหนนะทุกคนไปมากันเลย ว้าว ดูนี่ดูนี่ เย้ เราสังเกตเห็นไหมคะ คนเยอะแยะมากมาย มีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ผู้หญิงผู้ชาย และส่วนมากก็จะใส่เสื้อเรอัลมาดริดทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ คือทีมเรอัลมาดริดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแมตช์เล็กแมตช์ใหญ่การแข่งขันระดับไหนนะคะ มีแฟนๆมาเชียร์เต็มตลอดเลย เนี่ยเห็นไหมนี่คือบรรยากาศตรงประตู บี นะคะ มุมนี้สวยมากทุกคน มันเป็นมุมที่แหงน เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีมีแบบยื่นๆออกมาสวยมาก มีคนร้องเพลง อุ้ยมีมิกกี้ มิกกี้เมาส์เรียกถ่ายรูปเพื่อว่าที่จะเสียตังค์นะทุกคน สีเหลืองนี่คือทีมลาสปามัสนะทุกคน จริงๆถนนตรงนี้มีรถวิ่งเข้าออกนะคะ วันนี้เขาก็ปิดถนนเลยจ้า เพื่อให้อำนวยความสะดวกนะคะ ให้คนมาชมกันได้ง่าย และนี่นะคะก็จะมีร้านค้า ขายขนม เนาะนี่ อันนี้ก็จะมีร้านขายขนมเหมือนกันของเราจะเข้าประตูนี้นะคะ ประตู บี นะคะ แล้วก็ที่เรามาชมได้นะคะ ก็เพราะว่าเรามีการ์ดจากทุกคนนี่ เป็น member card นะ จริงๆไม่ใช่ของเราแล้วก็ไม่ใช่ของพี่เป้ <laughs> เป็นของคนที่ทำงานของพี่เป้นั่นเองนะคะ ก็เขาให้เรามาสองใบเราก็จะได้เข้าไปชมแบบฟรีๆเลยนะทุกคนโชคดีมากๆเลย และนี่ก็คือบรรยากาศหน้างานนะคะ ผู้คนเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีทั้งทีมเรอัลมาดริดก็ที่แล้วก็ที่เชียร์ทีมลาสปามาสนะคะ ที่จุดสังเกตง่ายๆคือ ถ้าทีมลาสปามาสนะคะ จะเป็นแบบสีเหลืองๆชุดสีเหลืองเนาะส่วนเรอัลมาดริดก็จะมีทั้งสีขาว สีเหลืองสีน้ำเงินก็แล้วแต่ใครมีชุดแบบไหนก็เอาไปแบบนั้นใส่ตามสะดวกค่ะ ส่วนเราก็มีผ้าพันคอ เราซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างที่เห็นไปว่าซื้อมาเมื่อกี้นี้เองก็อยากจะมีส่วนร่วมกับเขาเนาะว่าเป็นยังไงบรรยากาศบอกตรงว่าคึกคักมากๆเลยค่ะ ตอนนี้คือเขาปิดถนนหมดเลยนะคะ มีตำรวจมา มีตำรวจธรรมดาเดินเยอะแยะขวักไขว่มากมายเลย แล้วก็นี่นะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นมาจากทั่วทุกสารทิศเลยค่ะ เยอะจริงๆค่ะไม่คิดว่ามาคนมันจะเยอะขนาดนี้นี่ขนาดไม่ใช่แมตช์ใหญ่นะยังเป็นแมตช์เล็กๆนะคนยังเยอะมากมายขนาดนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศข้างในกันนะคะว่าข้างในจะเป็นยังไงตามเรามาเลยค่ะปะ เรากำลังจะเข้าสู่ประตูข้างในแล้วนะคะต้องโชว์บัตร ให้พี่เป้โชว์บัตรแล้ว ก็คือเขาตรวจกระเป๋าเรานะคะกระเป๋าใบน้อยนี่ของเรา <laughs> ไม่สามารถที่จะเอาอะไรมาใส่ได้นะทุกคน ก็ตอนนี้เราเดินเข้ามาข้างในแล้วนะเดี๋ยวดูข้างหน้ากันนะคะว่าเป็นยังไงนี่ ขึ้นบันไดเลื่อนมาแล้วนะทุกคน เดี๋ยวมาดูกัน ที่นั่งของเราอยู่ชั้นเจ็ดนะจ๊ะ <laughs> ดังนั้นนี่เพิ่งจะชั้นสองนะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปอีกเยอะเลยแต่ว่าจะขึ้นบันไดเลื่อนไปเรื่อยๆเนาะ นี่อันนี้คือที่นั่งของเรานะคะห้าศูนย์สี่ เข้าข้างในกันแล้วว้าว
Cuidado, no te caigas.
และตอนนี้เราก็มานั่งเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเย้ นี่ที่นั่งของเรา โอ้สนามแบบดูยิ่งใหญ่มากทุกคน ผิดกับวันที่มาถ่ายแบบสนามเปล่าๆเลยบรรยากาศนี่คือแบบแตกต่างกันเลยแล้วตอนนี้เขากำลังเปิดเพลงอยู่นะ และทุกคนจำได้ใช่ไหมคะว่าที่เราเคยพามาดูว่าหลังคานี้เขาจะเปิดแล้วก็ปิดนะคะตอนนี้เขาเปิดอยู่นะ นี่ตอนนี้เขาก็เสร็จไปแล้วนะ ไม่แน่ใจว่าสมบูรณ์หรือยังแต่ว่ามันดูสวยแล้วทุกคนเนี่ยเขาปูอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว อันนี้น่าจะเป็นแผงไฟนะเราว่าเนี่ย จะต้องสว่างไสวมากแน่ๆเลย และนี่คือจอของเขานะคะ นี่นะคะทีมเรอัลมาดริด นี่ ซ้อมยิงประตูกันนะ เรามาดูทีมลาสปามาสซ้อมกันบ้าง พี่เป้ซื้อน้ำมาแต่เขาไม่มีฝาจุกให้นะคะ พี่เป้บอกว่าฝาเนี่ยสามารถแบบทุกคนจะสามารถโยนเข้าไปในสนามได้นะ ซึ่งมันอันตรายต่อนักเตะนะคะว้าวทุกคนเห็นไหมคะ มีการฉีดน้ำที่สนามด้วย
Y en el V A R, Pablo González Fuertes y Aitor Quillate Martínez.
มาดริดมาดริดมามาดริด ช่วงร้องเพลงนะมัน มันตื่นเต้นบอกไม่ถูกมันพอมันอยู่ในบรรยากาศจริงแล้วทุกคนพร้อมใจกันร้องเพลงนี่คือแบบอุ้ยมันฮึกเหิมเราก็ฮึกเหิมไปด้วยเลยไงจากที่แบบไม่ได้ชอบไม่ได้คลั่งไคล้นะแต่พอมาอยู่ในบรรยากาศจริงมันมันมีมันมีความรู้สึกร่วมไปกับเขาอ่ะตื่นเต้นมากๆเลยเดี๋ยวเราไปดูนะคะมีกองเชียร์มาดริดมาเหมือนกองเชียร์บ้านเราเลยนะเดี๋ยวเราไปดูกันจ้าดูกองเชียร์ทุกคน แข่งขันเริ่มแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เรอัลมาดริดไปแล้วนะโอ้โดนสกัดไปหลุดแล้ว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  โอ้ยโอ้ย หวาดเสียวทุกคนโอ้ยเกือบไปแล้วเลยเสียดายมากเลยโอ้อะไรเนี่ยมาไปดูกันต่อ อีกแล้วปวนเปียนหน้าประตูอีกแล้วทุกคนจะได้ไหม ดูปฏิกิริยาแต่ละคน โหเสียดายมาก ทุกคนได้ยินเสียงไหมคะเสียงมันโห่แล้ว แล้วก็ ทีมนี้ผู้รักษาประตูชักช้านะคะไม่ยอมเตะสักทีคนเลยโห่จ้า ไปอีกแล้วไปอีกแล้วจะเข้าไหม เอ้ยเอ้ ย เอ้ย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 ไปเลยไม่สนใจไปเลย เฮ้ยเข้าไหมอ้าโอ้ยกันไว้สุดยอด เอ้ย ดูอาการเสียดายนะคะทุกคนนั่งจับหัวเลยค่ะ เด็กเกาหัวเลยค่ะ มีผู้นำเชียร์ด้วยทุกคน และทุกคนก็จะชูผ้าพันคอขึ้นมานะ มาดูหน้าคนไม่ชอบทีมเรอัลมาดริดจะต้องมานั่งดูทีมเรอัลมาดริดนะคะ เบื่อมาก เบื่อไหม เบื่อ
เบื่อมาก
เบื่อมาก น่าสงสาร โอ้ยเอ้ย โอ้ยเสียดาย ลูกเมื่อกี้เสียดายมากทุกคนเกือบไปแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจริงๆโห มีโอกาสหลายครั้งทำไมเนี่ยประตูเหนียวมากเลยไปดูกันต่อค่ะ หมดเวลาแล้ว
Añadido dos minutos.
จะมีการทดเวลาสองนาทีนะคะ เข้าแล้วทุกคน มาเลยเข้าแล้วเย้
Real Madrid.
ว้าว
Gol de
เย้ทุกคนและแล้วเรอัลมาดริดก็นำไปแล้วนะคะหนึ่งประตูต่อศูนย์ในช่วงทดเวลาแล้วก็เป็นนาทีสุดท้ายพอดีนะคะพอเข้าประตูปุ๊บก็หมดเวลาครึ่งแรกพอดีนะคะ ทุกคนทุกคนเป็นไงตื่นเต้นไหมคือพอมาชมในบรรยากาศเงี้ยมันตื่นเต้นมากๆคือแบบทุกมันมันเสียงเชียร์จากทุกคนเนาะเราก็พลอยตื่นเต้นไปด้วยเนาะแล้วก็มันบอกไม่ถูกอะตื่นเต้นแต่พี่เป้น่าจะเบื่อ
เบื่อมาก
<laughs> พี่เป้เบื่อว่าพี่เป้ไม่ชอบเรอัลมาดริดนะคะ ทุกคนอย่าไปสนใจ เราชอบเรอัลมาดริดนะคะ แล้วก็ตื่นเต้นมากแล้วก็พามาชมบรรยากาศจริงนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะหมดเวลาครึ่งแรกเป็นช่วงพักนะสนามเขาก็มีการพ่นน้ำนะจ๊ะ แล้วก็ตอนนี้คนก็เต็มสนามนะจ๊ะ ไม่ทุกที่นั่งนะ แต่ก็เต็มล้น เต็มเลยแหละ มองไปก็เจอแต่คนนะคะ ฝั่งเรานี่ก็เต็มเลยนะจ๊ะ นี่ ช่วงพักเบรกทุกคนก็ยืนยืดเส้นยืดสายกันนะ เห็นสนามชัดๆเลยสวยเนาะสนามใหม่ หญ้าก็สวยจริงๆทุกคนถ้าเห็นระบบนี้ก็สวยแล้วเห็นไหม เขาบอกว่านะคะ ถ้าเราจำไม่ผิดนะเขาบอกว่าปีหน้านะคะ ก็คือธันวาเนี้ยเขาจะมีการเปิดสนามนะคะ สนามเสร็จ แต่ว่าปีหน้านะคะในปีเอ่ สองพันยี่สิบสี่ เนาะจะมีการแสดงคอนเสิร์ตแรกนะคะ ในเดือนพฤษภาคม คนที่จะมาเล่นคอนเสิร์ตแรกที่นี่นะคะ ก็คือ Taylor Swift นั่นเองนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมปีหน้านะคะ เป็นการเล่นคอนเสิร์ตที่จะใช้สนาม Santiago Bernabéu เป็นอ่าเขาเรียกเป็นเวทีคอนเสิร์ตครั้งแรกนะคะ เราคงไม่มีโอกาสได้ดูเนาะเพราะว่าบัตรมันเต็มเร็วมากทุกคน Taylor Swift นี่ได้ข่าวว่าบัตรเต็มแล้วทุกที่นั่งนะคะ ไม่สามารถที่จะเข้ามาดูได้ แล้วก็เสียดายเนาะไม่ได้ดูเดี๋ยวเราจะมาดูในครึ่งหลังกันต่อนะคะ ว่าครึ่งหลังทีมเรอัลมาดริดจะบุกมากน้อยขนาดไหนค่ะ ครึ่งหลังเริ่มแล้วนะจ๊ะ ทุกคนประตูที่สองเข้าไปแล้ว ประตูที่สองเข้าไปแล้วทุกคน พี่เป้ไม่ชอบนำไปแล้วนะคะสองประตูต่อศูนย์นะคะเรอัลมาดริดเย้ดูกองเชียร์มาดริดดีใจกันใหญ่นะคะนี้ มีแรงเต้นกระโดดได้ตอนนี้เรอัลมาดริดก็ไปแล้วนะคะแต่ส่งแล้วนะคะทุกคนเอ้ยทันไหมอ่ะยังทันยังได้อยู่ทุกคน ตอนนี้ครบเวลา เก้าสิบ นาทีแล้วนะทุกคนเขาทดเวลา สาม นาทีนะจ๊ะ สกอร์ก็ยังเป็น สองศูนย์ อยู่นะคะ เรอัลมาดริดสองนะคะ ลาสปาลมัสศูนย์นะจ๊ะ ตอนนี้ผู้คนเขาก็เริ่มทยอยกลับบางส่วนนะเห็นไหมโต๊ะเราก็เริ่มแล้ว เพราะเหมือนเขารู้สกอร์แล้วนะคะว่าเรอัลมาดริดยังไงก็น่าจะชนะนะคะหมดเวลาเรียบร้อยแล้วนะทุกคนครบเวลาเรียบร้อยแล้วนะคะ และในที่สุดนะคะ ทีมเรอัลมาดริดก็ชนะไป สองศูนย์ นะจ๊ะทุกคน วันนี้เราก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศนะคะ เป็นครั้งแรกของเรากับสนามใหม่ของเรอัลมาดริดรวมถึงเป็นครั้งแรกของเรานะคะ ที่ได้ชมทีมเรอัลมาดริดแข่งขันแบบสดๆอย่างนี้นะคะ ก็ตื่นเต้นดีเป็นอะไรที่เป็นประสบการณ์แปลกใหม่สำหรับเรามากๆเลยพี่เป้อาจจะเบื่อนิดนึงเพราะเขาไม่ชอบนะคะ แต่ก็โอเคค่ะไม่เป็นไรจ้าพี่เป้วันนี้ต้องลาไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย Adiós Hala Madrid
A triunfar en buen Madrid, a la Madrid.
Madrid Hala Madrid Hala Madrid Hala Madrid Madrid Hala Madrid Hala Madrid Hala Madrid.